นี่เกิดราศีเมษฮะกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินแล้วก็ส่องดวงความรักนะครับในช่วงเดือนกรกฎาฮะซึ่งเป็นเดือนที่7นะฮะเดือนที่เขาเนี่ยค่อนไปทางปลายปีนะครับมาครับเรื่องแรกคือโดดเด่นคือการงานฮะดวงงานเด่นมากนะครับมันมีการขยับปรับเปลี่ยนอะไรหลากหลายอย่างนะครับในช่วงเดือนนี้นะเรียกว่าชีวิตประจำวันนะครับมันไม่ปกติคือไม่ปกติแต่ละเดือนที่ผ่านมาเช้าสายบ่ายเย็นต้องทำอะไรหรือว่าสัปดาห์นี้แต่ละสัปดาห์ทำอะไรแต่ว่าช่วงขวบเดือนนี้นะครับมีความเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะครับคุณอาจจะกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่กำลังจะรับงานนะครับพิเศษหรือถูกมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราทำแล้วโอเคนะฮะทำดีก็มีความสุขแล้วก็ถือว่ามีเครดิตมีชื่อเสียงนะฮะรวมถึงมีคนนับหน้าถือตานะแสดงว่าในช่วงขวบเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะดวงการงานถือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจดวงการงานจะยุ่งจะเยอะจะวุ่นวายจะวุ่นวือค่อนข้างหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ได้คิดได้ทำแล้วก็แก้ปัญหาด้วยนะฮะแล้วก็มีคนขอความช่วยเหลือนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะฮะแสดงว่านะครับดวงการงานเนี่ยนะฮะหนึ่งมีความคืบหน้าดีนะหรือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจนะสองนะครับได้ทำอะไรใหม่ๆทำให้สมองเราเปิดเรียกว่าเปิดโลกนะฮะทำอะไรใหม่ๆนะครับข้อ3ทำให้เราต้องใช้ฝีมือศักยภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องวางแผนนะครับแต่ละ step แต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ที่รัดกุมขึ้นนะฮะข้อ4มีชื่อเสียงในสิ่งที่เราทำในสายงานที่เราทำอยู่แล้วก็มีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะฮะข้อดีคือมีคนช่วยเหลือครับดาวพฤหัสโคจรทับคนราศีเมษนะครับพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะอาจจะเป็นคนที่คุณรักเคารพหรือศรัทธานะฮะดาวพฤหัสโคจรทับนะครับมันก็เหมือนกับผู้ใหญ่อยู่ข้างๆเราอยู่เสมอนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างเราเสมอนะฮะก็เลยทำให้มาช่วยเหลือบางทีอาจจะช่วยทั้งทางตรงทางอ้อมนะฮะเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะครับเป็นที่ปรึกษานะเป็นที่ระบายนะฮะหรือว่าเป็นที่ที่เราได้สะสมบุญกุศลนะครับคือได้ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าทำกุศลร่วมกันนะฮะเรียกว่าเป็นช่วงขวบเดือนที่ดวงเด่นในภารกิจที่เราทำมีความคืบหน้าในสิ่งที่เราทำมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับสบายกายกายหรือใจขึ้นนะฮะแต่อาจจะไม่ใช่แบบช่วยได้ทุกเรื่องนะฮะเราต้องลุยตามวาระบุญกรรมของเราที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าความคืบหน้าดีมีใครที่อยู่ข้างๆหรืออยู่ข้างหลังคุณนะครับคอยผลักดันช่วยเหลือทำให้หลายๆอย่างมันคล่องตัวขึ้นนะครับพอเห็นภาพนะแล้วก็ต่อมาครับดวงอีกอย่างคือเรื่องเกี่ยวข้องการงานครับมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะฮะคุณเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนิดนึงว่าอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นนะร่างกายใช้ร่างกายเยอะนะครับพักผ่อนน้อยก็ต้องดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะแล้วก็ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอีกอย่างฮะถ้าใครที่กำลังมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีไอเดียใหม่ๆที่กำลังจะทำอะไรนอกเหนือจากงานหลักนะครับ บางคนทำงานหลักแหละ แล้วก็กำลังมีจ็อบพิเศษนะฮะหรืองานที่คุณ หมายมั่นปั้นมือมากนะครับไอ้สิ่งนั้นนะฮะท้ายที่สุดเราจะประสบความสำเร็จนะครับหรืออย่างน้อยมีคนมาช่วยเป็นเรี่ยวเป็นแรงนะครับเป็นระยะระยะนะฮะทำให้มีความคืบหน้ามีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะฮะใจจะกล้ามากขึ้นจะมีความมั่นใจนะครับในการที่จะทำอะไรสักอย่างเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรารู้สึกว่าเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะฮะจะอยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออยู่ส่งมาทางความรู้สึกอะไรก็ตามครับคุณจะรู้สึกว่าโอเคคุณไม่ได้เดินเดียวดายนะในช่วงจากนี้ไปนะฮะโอเคนะเนี่ยดาวพฤหัสโคจรเด่นมากนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของมาวงเล็บต่อครับเรื่องของเงินทองนะฮะคราวนี้จุดเด่นนะฮะดาวการเงินคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรอยู่ในเรือนภพเรียกว่าปุตตะนะฮะในช่วงของเดือนนี้นะครับมันก็มีนัยยะว่ามีเกณฑ์ของการหมุนเงินใช้เงินเยอะเป็นพิเศษนะครับในการที่จะใช้ส่วนตัวนะฮะหรือว่าเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับอาจจะเป็นการซ่อมบ้านตกแต่งต่อเติมนะฮะหรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำอะไรที่รีโนเวทบางอย่างเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับนี่คือบ้านแล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวด้วยนะครับแปลว่าในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ไหลเต็มที่นะแต่ว่ามันออกแบบที่เราพึงพอใจออกแบบเราสบายใจออกแบบเรามีความสุขนะครับมันก็ไม่ได้เสียหายนะฮะถ้าค้าขายขายดีนะครับมีกำไรพิเศษพิเศษแต่คุณต้องเตือนนิดนึงนะฮะว่า ช่วงนี้นะครับมันมีเหตุปัจจัยให้เราแบบร้อนใจนะครับร้อนใจคือบางทีคนราศีเมษเนี่ยใจร้อนนะครับเวลาที่ทำอะไรก็ตาม พอใช้ไว้วันใครไม่ได้ก็ทำด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็อีกอย่างคือใจร้อนอยากทำอะไรให้มันสำเร็จนะครับลุล่วงให้ได้ดั่งใจนะครับซึ่งในดวงชะตาเนี่ยหลายๆอย่างนะครับมันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับมันต้องใช้เวลามันต้องใช้การวางแผนมันต้องใช้ที่ปรึกษานะครับหรือว่าคนที่คอยเป็นขวัญกำลังใจให้กับเรานะครับฉะนั้นในช่วงนี้นะครับดวงการงานหรือภารกิจนะครับถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแต่ว่ามันจะล่าช้าหน่อยหรือมันจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการงานและการเงินนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดถึงเรื่องของเงินกับงานเนี่ยว่าโอเค1เงินเข้า2ค้าขายดี3คุยธุรกิจธุรกรรมและประสบความสำเร็จ4ในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็มีโอกาสที่จริงๆดวงมันเด่นอย่างครับคือมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลนะฮะแน่นอนว่าเงินเนี่ยมันก็ใช้ได้ทั่วไปปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าได้สร้างบุญสร้างกุศลก็เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับแปลว่ามันก็มีเหตุให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ทำบุญกับ สถานที่หรือกับคนนะฮะที่เรา ศรัทธานะครับมันก็เติมกำลังใจแล้วก็มันก็เป็นกระแสบุญที่ย้อนกลับมาทำให้ชีวิตเราในอนาคตนะครับมันก็มีขวัญกำลังใจได้ดีขึ้นนะฮะนั่นแปลว่านะครับหนึ่งเรื่องของการเงินเอาจริงไม่ต้องกลัวนะฮะพอหมุนได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลเต็มที่ดีขึ้นมีโอกาสได้ทำงานนะครับในสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าถ้าใครค้าขายอย่างที่บอกว่าขายดีมีลูกค้าเก่าๆกลับมาด้วยนะครับคือเป็นคนที่ ก็เรียกว่าเก็บลูกค้าได้ดีนะฮะคือทำให้ท่านเขาประทับใจนะครับลูกค้าใหม่ๆก็มีเข้ามาครับเป็นช่วงเดือนที่สะสมเรื่องของลูกค้าได้ดีครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังครับคือเมื่อเขาได้ดังใจต้องใจเย็นนะครับในช่วงเดือนนี้หลายอย่างบางทีอาจจะมีเหตุให้แบบเราตั้งใจว่าจะเป็นแบบนั้นแต่มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับอารมณ์เราก็ขึ้นปื๊ดนะครับฉะนั้นใจเย็นๆนะฮะแน่นอนธาตุไฟนะฮะคนราศีเมษเนี่ยมันใจร้อนอยู่นะครับแต่ถ้าสงบหรือเย็นขึ้นเนี่ยจะดูน่ากลัวมันเหมือนหยินหยางนะฮะคือส่วนผสมของความร้อนแล้วก็ความเย็นนะฮะพอกันมันก็จะทำให้มีเรื่องของ ความประสบเรียกการประสบความสำเร็จนะครับมันก็จะดีขึ้นนะฮะฉะนั้นเงินกับงานครับเป็นสิ่งที่เด่นในช่วงขวบเดือนนี้ระวังอารมณ์เราใจร้อนอารมณ์เราแปรปรวนอารมณ์เราอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะหรือบางอย่างอาจจะไม่ค่อยแรงใจถ้าคุณหนักแน่นใจเย็นค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะครับแล้วก็ให้เกียรติคนรอบข้างหรือให้เกียรติกับคนที่เราทำงานร่วมด้วยครับโอเคนะมันจะทำให้มีมิตรดีๆนะครับแล้วก็มีการที่ ถึงเวลาที่เราเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือนะครับแบบสบายใจนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องความรักนะฮะดวงเด่นมากครับดาวความรักเด่นนะฮะมันเป็นช่วงที่ถ้าโสดอยู่จะมีความรักใหม่ๆนะครับหรือถ้ามีคู่มีแฟนแล้วนะฮะช่วงนี้ถ้าแบบยกตัวอย่างนะครับมันก็มีโอกาสที่เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะฮะกับแฟนหรือก็คนคุณรักนะฮะหรือง่ายๆคือมุมดาวความรักนะฮะของคนราศีเมษเนี่ยนะมันมีดวงเด่นนะครับคือแฟนช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะครับแล้วก็จริงๆดวงเสริมกันและกันนะฮะเราสามารถช่วยเหลือเขาในเรื่องต่างๆนานาที่เขาประสบปัญหาหรือประสบเหตุต่างๆนะครับทั้งทางตรงทางอ้อมได้ด้วยดีนะฮะและเขาก็สามารถช่วยเหลือเรานะฮะยามที่เราขาดที่พึ่งทางกายทางใจนะครับหรือว่าช่วยในสิ่งที่เราจำเป็นต้องหาคนช่วยนะฮะเขาก็ช่วยเหลือเราต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีนะฮะหรือให้เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นขวัญกำลังใจนะครับหรือว่าเป็นคนคอยสอนสั่งหรือเป็นที่ระบายนะฮะก็เขาก็สามารถเป็นหลายๆอย่างให้กับเราได้นะครับแปลว่านะครับดวงความรักมันเสริมกันแล้วกันนะครับความรักเด่นเด่นมากเด่นที่สุดนะฮะแล้วก็มีโอกาสอย่างครับในช่วงนี้คือมันมีดวงนะฮะที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ ช่วงนี้ครับระมัดระวัง เขาเรียกว่า มีเหตุให้ห่างๆกันนะฮะเขาว่าห่างคือแบบต่างคนต่างจะยุ่งๆนะไม่ใช่ว่าดวงความรักดีคือต้องอยู่ตัวติดกันแล้วไปไหนมาด้วยกันไม่ครับอันนั้นเป็นความรักนะครับอีกแบบหนึ่งนะแต่ความรักของคนราศีเมษเป็นความรักผู้ใหญ่เป็นความรักที่หาเหตุการณ์หรือว่าคำประกอบนะครับได้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นดวงความรักมันเป็นความลึกซึ้งทางใจมากกว่านะครับแปลว่าถ้าช่วงนี้ถ้ายุ่งๆห่างๆกันเหมือน ตัวห่างแต่ใจอยู่ใกล้กันนะครับความรักไม่ได้มีอะไรที่แบบหักร้างหรือว่ารุนแรงหรือแย่ๆนะฮะเป็นอะไรที่หาเหตุผลประกอบได้ยากแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าความรักและผูกพันนะครับยังมีเหมือนเดิมเผื่อมีมากกว่าเดิมด้วยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวนะถ้าใครที่อยากมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าหารายได้พิเศษก็จะสำเร็จนะฮะถ้าใครต้องการความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าที่ผู้บังคับบัญชาคนที่คุณรักและเคารพนะครับเขาก็ช่วยเหลือผลักดันคุณดีนะฮะในช่วงขวบเดือนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไอเดียต่างๆที่คุณอยากทำทำได้นะครับถามว่าสะดุดไหมนะครับมันมีสะดุดอยู่แล้วนะฮะ คนราศีเมษต้องรู้อย่างว่าตัวเราไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับถูกไหม อะไรที่เราจะได้มาสักอย่างนะครับโอ้มันใช้เวลาแล้วก็บางทีใช้ความพยายามเยอะนะฮะยิ่งเป็นของที่มีค่าเนี่ยมันก็ยิ่งยากขึ้นไปใหญ่แต่ถ้าเป็นของที่มีค่ามากๆในเรียกว่ามีค่าทางใจนะฮะที่สุดเนี่ยมันจะได้มาโดยยากนะครับแต่พอได้มาแล้วมันจะอยู่กับเราถาวรนะฮะแสดงว่าถ้าเป้าหมายคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนะฮะจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะฮะเราต้องรู้ว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะในการที่จะได้สิ่งนั้นมานะครับแล้วก็มันก็เรียกว่าถ้าได้ก็คุ้มค่านะครับจากนั้นใจเย็นๆถ้าสมมติว่าเราชอบใครแล้วช่วงนี้เขาอาจจะเราอาจจะอ่านใจเขาไม่ออกนะฮะแต่ให้รู้ว่าโอเคใช้เวลาเยอะหน่อยแล้วก็ความพยายามเต็มที่หน่อยสุดท้ายนะครับโอกาสที่จะมาครองคู่กันก็มีสูงนะครับส่วนเรื่องของท่านที่มีครอบครัวนะฮะในช่วงนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเล็กๆน้อยๆครับบางทีแบบลูกป่วยหรือว่า คนในบ้านนะครับมีปัญหาส่วนตัวแล้วเราก็ค่อยๆรับฟังหรือแก้ไขพวกนี้ก็ได้นะฮะแต่โดยรวมครับต้องบอกว่าคนราศีเมษนะครับในเดือนนี้เดินทางบ่อยนะฮะแล้วก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆได้ทำนะฮะมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับและมีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลนะฮะแบบสำคัญสำคัญใหญ่ๆทำบุญที่พิเศษพิเศษนะครับแล้วก็ทำแล้วก็ได้กุศลผลบุญดีนะฮะต่อยอด ในชีวิตในอนาคตได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของความรักก็เรียกว่าโดดเด่นนะครับมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมหรือว่าพึ่งพาอาศัยดวงเสริมกันและกันแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะช่วยเราได้เต็มที่ขึ้นแล้วเราก็ช่วยเหลือเขาได้เต็มที่มากขึ้นนะครับมันเหมือนกับดวงจิตที่ค่อยๆเข้าใกล้กันเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะใกล้ชิดสนิทกันนะครับมากกว่านี้ในอนาคตนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีนะครับในสิ่งที่คุณทำในภารกิจที่คุณกำลังประสบอยู่ในเป้าหมายนะฮะที่คุณกำลังคว้าอยู่นะฮะหรือกำลังแก้ปัญหาอยู่แล้วก็อีกอย่างคือถ้ามีเรื่องของ เรียกว่า โปรเจกต์ใหม่ที่เราอยากทำนะครับโอกาสที่จะมีคนสนับสนุนและได้ทำและทำสำเร็จมีสูงนะฮะพยายามเข้านะแล้วก็ให้รู้ว่าระยะเนี้ยปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยอะไรก็ตามโอกาสสำเร็จด้วยปากเราสูงนะฮะและต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้สำคัญนะฮะ คนราศีเมษนะครับถ้าใจร้อนเนี่ยสิ่งที่จะได้บางทีเกือบจะได้แล้วนะฮะอยู่ๆก็พลาดก็มีแต่ถ้าใจเย็นนะฮะใจเย็นไม่ใช่เย็นเรื่อยเปื่อยนะฮะคือเราต้องเข้าใจบริบทของเหตุการณ์แล้วก็ของคนที่เราจะไปเร่งนะฮะถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราจะใจเย็นรอนะครับพอที่จะทำให้ทุกอย่างนะครับมันคลิกในการอนาคตแล้วมันก็จะลงตัวแล้วก็จะช่วยเหลือแล้วก็บางทีก็เกื้อกูลกันและกันได้ดีนะครับพอเห็นภาพนะฮะดวงดีแหละนะเงินงานความรักนะฮะอุปสรรคต้องบอกนะอุปสรรคเรื่องคนเรื่องงานเรื่องความจุกจิกยังมาเหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่ว่าดวงดีคือไม่มีอุปสรรค ดวงดีคืออุปสรรคมีแต่ว่ามันก็ยิ่งเผลอๆเยอะกว่าเดิมด้วย แต่เราจะฟันฝ่าอุปสรรคได้ดีขึ้นแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคได้ไวขึ้นและพอฟันฝ่าแล้วมันได้ผลลัพธ์ได้โบนัสนะครับที่ยิ่งใหญ่มหาศาลนะฮะแล้วก็ที่คุ้มค่ากับที่เราได้เหนื่อยไปนะครับนี่คือดวงดีในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลนะฮะมันมีธรรมะประกอบในสิ่งที่เราทำแล้วก็ในคำพยากรณ์เนาะมันไม่ได้แบบมาโดยง่ายหรือฟุกๆเลยครับอยู่ๆอะไรที่มันฟุกไปทุกเรื่องครับมันยากครับชีวิตคนต้องเหนื่อยนะฮะโดยเฉพาะราศีเมษนะครับโอเคนะฮะดวงโอเคนะแต่พวกคนมีโชคฟุกนะครับในช่วงขวบเดือนนี้นะครับได้อะไรพิเศษพิเศษนะฮะ แปลงเป็นอาจจะเป็นเงินนะฮะหรืออาจจะเป็นงานที่ดีหรือสิ่งที่เราคอยแล้วก็บางทีเป็นความรักความผูกพันนะครับที่ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้นะครับโอเคฮะขอให้โชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ